วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำงานกับเรานะคะ ที่เขาใหญ่ ซึ่งวันนี้เราจะเป็นการถ่ายทำ B.friend นั่นเอง เราอยู่กันที่ล็อบบี้นะคะทุกคนตอนนี้ซึ่งตอนนี้เราไม่มีใครเลยนอกจากเรานะคะ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ระวังนะคะ ถ้าโดนน้ำเดี๋ยวจะมีหาง
มันตายแล้ว ฝนยังไม่หยุดตกเลย อุ๊ย เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง Pindanitaaa ฮ่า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  วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปไหน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำงานกับเรานะคะ ที่เขาใหญ่ เราจะเป็นการทำงานแบบ one day นะคะ เราจะไปกันและกลับภายใน1วันนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:30นะคะ เรามารอกันอยู่ที่ล็อบบี้นะคุย เรามารอกันอยู่ที่ล็อบบี้นะคุย เราอยู่กันที่ล็อบบี้นะคะทุกคนตอนนี้ซึ่งตอนนี้เราไม่มีใครเลยนอกจากเรานะคะ ใช่ค่ะ <laughs> มีอะไรนะคะทุกคน น้องๆนะคะ ไปทำการซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ เรากำลังรอสมาชิกครบนะคะ เราก็จะเดินทางออกจากที่นี่กันนะคะ ไม่เกิน6โมงนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเป็นการถ่ายทำ B.friend นั่นเอง เย้ ซึ่งเรามารอดูกันนะคะว่า one day ของเราเป็นการไปทำงานแบบไปกลับ เราจะออกกันประมาณตี 5กว่าๆถึง6โมงนะคะ แล้วก็จะไปดูกันว่าเราจะได้กลับมาถึงกรุงเทพกี่โมงนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปนอนต่อกันค่ะ
A few moments later.
เชียร์เขามานะคะทุกคน ไปรอดูกัน เข้ามากันแล้วค่ะทุกคน อ๋อ คือมันมีคนมา ไฟมันก็เลยเปิด คือเมื่อกี้เหมือนมันจับเซ็นเซอร์อะแล้วเมื่อกี้มันก็ drop หมายถึงว่าไฟมันแบบ พึบหายไปอะนั่งอยู่คนเดียวแบบอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ย นี่นะคะสมาชิกของเรามาแล้ว ใช่ไหมคะคุณตอม let's go ไหมคะ เลอะเทอะ กินเลอะเทอะ
เอามันบล็อกคนจริงอยู่แล้ว
ทำไม
มา หนูไม่กินหรอ
เออ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาที
ทุกอย่างเลย
ขนมใส่ไส้ด้วยหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
ยังตัดอย่างเดี๋ยวตัดออกแน่นอนอันเนี้ยไม่ได้ออนหรอกตัดออกที่เล่นมากัน
ไม่หรอ
เนี่ย ตัดออกนะกินไม่ต้อง
ไม่เห็นไม่เห็น
เห็น
เห็นหรอ
เขาทำแบบนี้
เห็นหรอในเนี้ย นั่นหรอ
ตัดออกไม่ต้อง
ตัดออกออกอากาศ
ไอ้ฝั่งนี้นะ
เอาเลย แต่ใดมาแล้วเมื่อเช้าแหละแต่ว่าน่าจะไม่อยู่ละ
ไม่อยู่ เพราะว่าอากาศมันชื้น
ใช่ค่ะ
มาดูกันนะคะ ว่าเราต้องค้างคืนกันหรือเปล่าพี่แพท
อยู่ที่ว่า
พี่ไม่มีชุดนะคะ พี่ไม่มีชุดนะ
ได้เวลาช้อปปิ้งแล้วพี่แพท
เหมือนเขามีชุดนอนในห้องให้นะ
แล้วพรุ่งนี้ใส่ชุดเดิม
เออแล้วพวกนี้ใส่ชุดเดิม
เราจะทำการย้ายโลนะคะทุกคน ไปถ่าย เปิดไม่เป็นอ่ะ เปิดยังไงอ่ะ คุณพี่ ระวัง
เมียนี่
เออ ระวังนะโลมันเข้ายาก น้ำนี่นี่ที่ชามานี่ก่อนมาค่ะพี่มา
ไปทุกคน นี่ก็คือเรือ
ลูกสาว กับแม่
ไม่อันนี้คือลูกสาวกับลูกสาว
เอาหลังลูกสาวโอเค เย้ อุ้ยฝนมันตกอ่ะทุกคนแต่อยากให้ดูบรรยากาศแล้ววิวตรงนู้นคือมันสวยมากจริงๆคือมันแบบดีตรงนี้ดิ
เขียวเขียว
ชุ่มฉ่ำชะอุไปด้วย
ชะอุ ระวังนะคะถ้าโดนน้ำเดี๋ยวจะมีหาง
มันตายแล้ว อ่ะเดินเดินพี่ปิดไว้แล้วป่ะ ไม้มันตายอยู่แล้วปิดบังไว้ให้เฉยๆจะได้เดินได้ เนี่ยไม่มีอะไรที่บังไว้ให้แล้วอ่ะ ไม่มีแล้วเห็นไหมคะ ไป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 อ่ะ Hey! It's time to go. Please cafe. เราจะมาถ่ายกันตรงนี้นะคะทุกคน อุ๊ยเค้กน่ากินมาก อุ๊ยอุ๊ย ฝนเข้าตา เย้ เย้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 
มันเป็นที่ที่เหมาะกับการมาแบบว่า
มาชิลอ่ะ
พักผ่อนหย่อนใจ นั่งดีกว่า
มันเลิศเกินไปอ่ะ
เฮ้ย คือถ้ามันร่วงลงไปคือ ทุกคนถ้าโทรศัพท์มีร่วงลงไปคือตายได้โทรศัพท์ตาย
ก็คือซื้อใหม่เลย
ใช่
แบบบอกเลยว่าไหน ระวังแล้วแบบสุ่มเสี่ยงมากนะคะ
จริง
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เก็บฟุตเก็บฟุต
เดี๋ยวนะลม
นี
มาแรงนะ
่
เดี๋ยวรู้เรื่อง
นี่
เป็นไง
เออโอ้โห
มีแต่ professional เท่านั้นแหละที่วางท่านี้ได้
อ๋อ
มาเร็วมาเร็ว
ถ้ามันหายทำไง
ทำได้ไงอ่ะ
โอ้
สรุปมัน
ไม่ถ้ามันร่วงลงไปอ่ะ
ถ้ามันเป็นไรอ่ะ
ลูกก็ซื้อใหม่อ่ะพี่ตองซื้อให้ได้อยู่แล้ว เราจะมาถ่ายตรงนี้นะคะทุกคนเราติดตาม ว่าจะเป็นซีนอะไรนะคะ ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอก
คุณมาถามเหรอ เอาเลย
นะ
ยังไม่ครบนะฟอนเต้นยังไม่ครบนะ
ฉันหาย
อันนี้รออยู่นะ
ใจ
เจ็ด เจ็ด
ดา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 
ตามเติมลิฟต์กันหนึ่ง เรากำลังรอเข้าซีนนะคะทุกคน เมื่อกี้เข้าไปแล้วหนึ่งนะคะ กำลังรอเข้าอีกหนึ่ง ทำไม ฝนยังไม่หยุดตกเลย ทุกคนคิดว่า พวกหนูจะได้ ถ่ายเอาดอไหม ยากอ่ะอยากถ่ายแบบ ตรงกลาง
ทำไมไม่มีสิ่งนี้ออกมาสิ่งนี้ไปจากไหน
ไม่มีมาเอาไหม
กินปะกินปะ
สองเหมือนกัน สองจาน
ไม่เราขอสอง
มันสว่างอ่ะ
ปรับแสง
ชิม ชิมดู
รูทิ
แลกกัน
เรามีเพลงอะไรอีกอ่ะ
หมดแล้ว6 เพลงได้ เรามีเพลง7 เพลง
อืม อร่อยมาก อืม ข้าวบนรูปหัวใจด้วยรสอ่ะ
จริงเหรอ
ลองเอาไข่ขึ้นนะข้าวบนรูปหัวใจ
พี่คนที่ทำเขาอาจจะแอบชอบเรา
เฮ้ย
สารภาพรัก
หลับไหมไม่ตอนมา
ไม่
หนูว่าไม่น่าเหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหรอ แล้วเนี่ยนั่งตรงกลางใช่ปะ
เรายังไม่มีน้ำกันปะ
ที่เป็นตรงกลางแบบ หมายถึงว่าข้างหน้าแหละแต่ว่า
นั่ง 3 คนแล้วก็ตรงกลาง
มันมีแค่สอง
อ๋อ
อันใช่ปะแต่มันไม่ได้ติดแบบมันฝั่งเนี้ยคือประตูซึ่งมันพิงประตูไม่ได้เพราะมันมีที่ใช่ปะ
อืม
แล้ววางขวาก็ไม่ได้เพราะว่ามันคือที่ว่าง
อืม
แล้วเวลารถเลี้ยวเข้าโค้งอะ
ส่งเขาเหรอ
เนี่ยโชคดีที่ว่าเป็นคนแบบว่ารัด belt
อ่า
คือนั่งข้างหลังก็รัด belt ก็คือรัด belt คือถ้าไม่มีโค้งหนึ่งถ้าไม่รัด belt อ่ะ
โต๊ะนี้เอาไหมคะส้มตำไทยทานไหมคะ
ผ่าน
โอ้โห
ก็คือถ้าไม่รัด belt อ่ะนึกว่ามีตกอ่ะก็อยู่แหละ
ดูฟิลเตอร์นี้
โอ้โหน่ากลัวมาก
เอ็ดเวิร์ด
อยากเห็นอะอยากเห็นเลย
เอ็ดเวิร์ดคาเลน เอ็ดเวิร์ดคาเลน
ไม่ได้เห็นปะเห็นปะไม่เห็น เห็นปะ ไม่เห็นอะ
น่ากลัวมากโอ้โหแล้วสภาพจริงก็ไม่ก็น่ากลัวเหมือนกัน
จริงอย่างนี้
สภาพจริงก็น่ากลัวเหมือนกัน
จริงอย่างนี้ค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่สักทีว้า ถ้าให้อยู่เลยไม่ได้อะ
ต้องแรงกว่านี้
ก็ถ่ายกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เรากลับไปได้นะคะเราทานข้าวเย็นกับรอน้องๆที่ถ่ายเสร็จวันนี้กลับด้วยกันนะคะเราเพราะฉะนั้นเราว่างแล้วเราจะพาทุกคนไปทัวร์เริ่มจากข้างล่าง เราจะเริ่มจากข้างล่างก่อนเราจะพาทัวร์ห้องน้ำจะบอกว่ามันแบบ เฮ้ย
มันเลิศมาก
เฮ้ย
เมื่อเช้ายังไม่ได้ถ่ายแล้วหรอ
ไม่ใช่ไลฟ์นี่
อ๋อเมื่อเช้าไลฟ์
แบบ ฉันพร้อมที่จะลงมาตรงนี้ แล้ววิวคือแบบว้าย สวยสวยมากสวยเกินไปอะทำไงคืออยากถ่ายรูปลงไปในนี้แต่ว่าคือเขาใส่น้ำลงไปแล้ว ตอนนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่ง
โอ้โหมันจะนอนอะไรขนาดนั้น
เราไปดูข้างบนดีกว่าค่ะหนูชอบห้องข้างบนมาก
เสร็จแล้วเหรอ
เดี๋ยวพาทัวร์ต่อนะคะทุกคน
เปลี่ยนเป็นคอนเสิร์ต
จากอีสาน
เออ
มาอยู่ นักเรียนคะทำตามค่ะ5 6 7 8ซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาด้วยค่ะเนี่ย5 ไปค่ะนี่
ค่ะ
ไปเด็กๆไปเร็วว้าวเสร็จของจริงแล้วค่ะทุกคน หลังจากถ่ายแก้นะคะเนื่องจากตอนเช้าฝนตกนะคะเราก็เลยมาถ่ายแก้กันใหม่รอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนนี้ เฮ้ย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 อย่างนี้ ไม่มีเอาล่ะ พี่ตอมหนูจะลงยังไง ได้ ตรงนี้สวยมาก อันนี้คือบ้านของเรา ทาดา ทาดา ทาดาถ้าว่างๆเราจะพาไปดูห้องข้างบนต่อนะคะยังไม่เสร็จแต่ว่าตอนนี้เรารอถ่าย เพื่อนๆถ่ายกันอยู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเย็นกัน
แกหลับสบายเกิน เฮ้ย เออ เออ
ระหว่างเมื่อกี้บอกไปว่าเจอกันอาหารเย็นไม่เย็นจริงไม่อยู่จริงนะคะทุกคนเรามากินสตรอเบอรี่ปั่นโยเกิร์ตนะคะกับบานอฟฟี่ กินไหมช็อกโกแลต หักครึ่ง
โห ถามเพราะว่า
จะกิน <laughs> ถ้าพี่ไม่กินกับหนูคือเราเข้าปากอะ
เขาต้องสั่ง
อีติงอีติงอีติง
ทุกวันอ่ะ
เที่ยงคืน 15น่าจะเข้าได้ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ไม่แม่รู้
ค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะประสานให้
มันยังไม่ตาย
โดยแต่ว่าบอก
ดิ้นเหรอน้ำแข็งดิ้นเหรอ
ก่อน โอเคแล้วก็อันนั้นของ
อะไรดิ้นเมื่อกี้
น้ำแข็งดิ้น
น้ำเรียบร้อยเนาะ
เราสั่งส้มตำนะ
อุ้ยมันหก
ถ้าบิวติดอะไรบิวโทรหาพี่ใช่ เนาะ
สั่งแล้ว
ใช่
อร่อยปะ
ได้แล้วก็อย่าลืมบิวต้องอันนี้ด้วย อืม ได้จ้าสวัสดีจ้า
หน้าฉัน แรงมากสิเซฟหน้าพี่แพทค่ะ
เย้ถึงแล้ว บ๊ายบาย สภาพ เฮ้ยสภาพ เสียงยังไม่กลับมาดูได้จาก รู้เลยนะคะว่า นอนมา ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย We will back กทม ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะคะทุกคน ก็เรียกได้ว่าเราใช้ชีวิตกันอย่าง ยาวนาน วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
เหมือนมาอยู่ตรง นี้ใหม่อีกรอบที่เดิม
One day
เวลาเดิม เพราะว่าอากาศข้างนอกเหมือนเดิม
จริง หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ การทำงานแบบ one day นะคะ เป็นการไปกับกรุงเทพเขาใหญ่นะคะ ตั้งแต่เราอยู่ตรงนี้กัน ตี 5:30จบที่จะ 4 ทุ่มครึ่ง ก็หวังทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
Tell me, tell me, boy, show me, show me, boy.